สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละสี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับสำหรับวันนี้ยังปรับตัวลดลงไปอีกที่ หกสิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบหก บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังปรับตัวลดลงไปอีก แปดสิบ สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท หนึ่ง สตางค์ปรับตัวลดลงมาที่ หนึ่ง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ปรับลดลงมาที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้าบาทสิบสี่ สตางค์ปรับลดลงมาที่ สาม สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบแปด สตางค์ปรับลดลงมา สอง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ปรับลดลงมาที่ สาม สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบหกบาทสิบเจ็ด สตางค์ปรับลดลงมา สาม สตางค์นั่นเองครับราคายางพาราวันนี้ถือว่าก็ยังปรับตัวลดและดิ่งลงอย่างน่าใจหายอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนยางให้สู้ๆต่อไปนะครับและสุดท้ายนี้ไปชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศดูทิศทางราคาจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ